ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่ชอบติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องปากเรื่องท้องที่รัฐบาลหรือองค์กรต่างๆนะคะจะช่วยเหลือเรานะคะ ง่ายๆค่ะ แค่เวลาคุณเข้ามาฟังคลิปของ Channel Mommy Tee News นะคะ อยู่ข้างล่างคลิปนะคะ ให้คุณกดติดตาม แล้วที่สำคัญต้องสั่นกระดิ่งนะคะ เพราะจะได้อัปเดตข่าวสารเวลาที่มีข่าวใหม่ๆนะ แค่นั้นง่ายๆ ข่าวสารทุกอย่างก็จะอยู่ในมือถือคุณแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกท่านค่ะ Mommy Tee News มาแล้วนะคะ มาพร้อมกับข่าวจริงมานำเสนอกันทุกวันเลยนะคะ แล้วก็พร้อมตอบปัญหาข้อข้องใจที่หลาย ๆ ท่านถามมานะคะ คลิปนี้มาแจ้งข่าวสำหรับม.33เรารักกันนะคะ กลุ่มไหนน่าจะได้รับรวดเดียวเลย 3,000 บาทนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คข่าวด้วยกันเลยค่ะ ในวันที่ 5 เมษายน 64 ที่ผ่านมานะคะ โครงการม.33เรารักกันได้โอนวงเงินเยียวยาโควิดนะคะ งวดที่ 3 ให้แก่ผู้ประกันตนที่ลงทะเบียนรอบปกติแล้วจำนวน 1,000 บาทนะคะ ซึ่งเมื่อรวมๆแล้วหลังจากที่ได้ให้มา 2 งวดก็จะรวมเป็น 3,000 บาทแล้วสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 33 ที่ผ่านเกณฑ์ม.33เรารักกัน แต่ยังไม่ได้ยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังนะคะทำให้ไม่ได้รับเงินเยียวยาบางคนบอกว่าเอ้าฉันไปลงทะเบียนแล้วทำไมฉันยังเงินไม่ได้เงินไม่ได้ก็แน่นอนค่ะ คุณยังไม่ได้ไปยืนยันตัวตนในแอปเป๋าตังโหลดแอปมาเฉยๆไม่ได้เงินนะคะ มันต้องเข้าไปยืนยันตัวตนนะ ซึ่งในตอนนี้นะคะยังสามารถกดยืนยันตัวตนได้ หากยืนยันตัวตนในสัปดาห์นี้ก็จะได้รับวงเงินเยียวยาทันที 3,000 บาทเลยนะคะ แล้วก็จะได้รับเพิ่มอีก 1,000 บาทในสัปดาห์หน้าด้วย โดยผู้ที่ผ่านเกณฑ์การลงทะเบียนม.33เรารักกันรอบปกติแล้วนะคะ จะต้องกดยืนยันตัวตนบนแอปเป๋าตังเพื่อรับวงเงินเยียวยาโควิด -19 โดยการยืนยันตัวตนก็แบ่งออกเป็น 3 ช่วง และมีการจ่ายวงเงินที่ไม่เหมือนกันดังนี้นะคะ ช่วงที่ 1 ค่ะ หากคุณกดยืนยันตัวตนระหว่างวันที่ 15-21 มีนาคมนะคะ คุณก็จะได้รับวงเงินผ่านแอปเป๋าตัง 1,000 บาท ทุกสัปดาห์เป็นระยะเวลา 4 สัปดาห์ ก็คือครั้งที่ 1 วันที่ 22 มีนาคม 64 ครั้งที่ 2 29 มีนาคม 64 ครั้งที่ 3 5 เมษายน 64 และครั้งที่ 4 12 เมษายน 64 นะคะ ส่วนมาถึงช่วงที่ 2 กดยืนยันตัวตนระหว่างวันที่ 22 มีนาคม ถึง 11 เมษายน 64 ในครั้งแรกนะคะ ผู้ประกันตนก็จะได้รับวงเงินสะสมของสัปดาห์ที่ผ่านมาเลยนะคะ จากนั้นก็จะได้รับวงเงินปกติสัปดาห์ละ 1,000 บาท รวมไปเรื่อยๆ จนครบ 4,000 นั่นเอง ปัจจุบันนะคะ การกดยืนยันตัวตนในช่วงที่ 2 หากกดยืนยันตัวตนในสัปดาห์นี้คือระหว่างวันที่ 5 ถึง 11 เมษายน 64 ผู้ประกันตนจะได้รับวงเงินเยียวยาไปทันที 3,000 บาท และรับเพิ่มอีก 1,000 บาทในสัปดาห์หน้า เพราะฉะนั้นกลุ่มที่รับรวดเดียว 3,000 นะคะ ก็คือกลุ่มที่กดยืนยันตัวตนในระหว่างวันที่ 5 ถึง 11 เมษายน 64 นั่นเองค่ะ ถ้าใครนะคะที่อยากฟังข่าวจริงกระชับเข้าใจง่ายแบบนี้นะคะ ง่ายๆค่ะ เพียงแค่กดติดตาม และสั่นกระดิ่งนะคะ Channel Mommy Tee News ไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวดีๆแบบนี้ค่ะ